แล้วนาทีนั้นก็พาก็ไปที่บ้านที่แบ่งทอง อ่า ไปจับคนร้ายได้อีกหลายคนได้ของกลางคืนมาเป็นบางส่วน แล้วพระแสงขันที่ถูกยืมไปนะครับ บางคนเขาเล่ากันมาภายหลังว่า ผู้ร้ายเอาไปลำตามตลาดหัวรอแล้วเป็นบ้าไม่ใช่นะครับ จริง ๆ แล้วไปเจอที่ที่เขาแบ่งทองเนี่ยแหละไปเจอบ้านหลังนั้นเนี่ยวางไว้ข้างรั้วบ้านพระแสงขันองค์นั้นนะครับ
วางไว้ข้างรั้วด้วยก็
ข้างรั้วด้วยวางตามพงหญ้า
ถ้าถ้าเล่าเล่าแบบนั้นมันก็ไม่สนุกดิเออ
ครับ แล้วเขาก็ทุกวันนี้เหรอพระแสงองค์นั้น ถูกยืมไปที่กรุงเทพ ผมเล่าเรื่องพระแสงองค์นี้ให้ฟังก่อน ตอนที่ได้มาแล้ว ถอดออกไม่ได้นะครับ อยู่ในกู่หลายร้อยปีสนิมกินเนื้อเหล็ก
อืม
ครั้งหนึ่งในหลวงเสด็จทอดพระเนตร แล้วคนอยุธยารู้ในหลวงมาลือไปว่าในหลวงจะมาถอดพระแสงขัน
อืม
คนก็มาเต็มเลยในหลวงก็รับสั่งกับอธิบดีตอนนั้นว่าเขามาทำอะไรมากมายเขามาบอกว่ามาดูพระองค์ท่านถอดพระแสง ในหลวงก็บอกว่าสนิมเกิดอย่างนั้นจะถอดได้ยังไงในหลวงพูดอย่างนี้แล้วในหลวงก็บอกว่าเดี๋ยวนี้เขามีน้ำยากัดสนิมแล้วนะ จุดที่ในหลวงพูดแค่นี้แหละทำให้เจ้าหน้าที่ในตอนนั้นอ่ะอาจจะเป็นอธิบดีก็ได้นะครับ ส่งคนไปฝึกวิชาอนุรักษ์สนิมนี่แหละถอดสนิมนี่ที่ประเทศเบลเยียม ส่งไปสองท่าน แล้วนำความรู้นี้มาซ่อมพระแสงองค์นั้นอ่ะ
พอได้
ปีเศษๆถอดได้
อืม
แล้วทำให้กรมศิลป์ของเรามีหน่วยงานด้านนี้ขึ้นมา ตั้งแต่ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าให้แนวความคิดไว้
อืม
แล้วพัฒนามาถึงปัจจุบันนี้
อืมอืม
ถ้าท่านเห็นพระแสงนะตัวพระแสงจะถอดออกจากด้ามได้เลยนะครับ ด้ามถอดได้อีกสี่ส่วนนะครับครับ ด้ามถอดได้อีกสี่ส่วนทำมาจากหินเขี้ยวหนุมานนะครับ แล้วตัวพระแสงถอดออกจากฝักได้ด้วย ถอดออกจากด้ามได้ด้วย
ควอต
ตัวพระแสงเป็นเป็นเหล็กเขาสันนิษฐานว่าเป็นเหล็กน้ำพีถ้าเห็นองค์จริงจะกร่อนครับตรงปลายจะหักแต่เขาต่อเชื่อมต่อกันหมดแล้วนะ แต่ฝักพระแสงขันด้านในจะเป็นเงิน ด้านนอกจะเป็นทองคำแล้วก็ประดับด้วยอัญมณี พอเราได้เครื่องทองเหล่านี้ขึ้นมาแล้ว ไม่มีที่เก็บนะครับ ไปเก็บไว้ไหนอาคารยังไม่ได้สร้าง ไปเก็บไว้ที่สถานีตำรวจพระนครศรีอยุธยา แล้ววันสำคัญอีกวันหนึ่งก็คือ ยี่สิบสาม เดือนพย สองพันห้าร้อย ในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยทอดพระเนตรเครื่องทอง แล้วพระองค์บอกว่าเครื่องทองที่เจอวัดเจอวัดลาดเนี่ยเจอที่อยุธยาเนี่ยต้องมีอาคารพิพิธภัณฑสถานจัดแสดงเก็บรักษาให้คนอยุธยามาเรียนรู้มาศึกษา ไม่ต้องเอาของเหล่านี้ไปไว้ที่อื่นอ่าแล้วทีนี้ยังไม่มีการสร้างเงินไม่มี อีก สองพันห้าร้อยหนึ่ง กรมศิลป์ลงไปเปิดอุโมงค์ไปเปิดอุโมงค์ให้ท่านท่านในลงไปดูได้ การไปเปิดอุโมงค์ภายหลังเนี่ยไปเจอกุบริวารสามกลุ่มเออเจ็ดกลุ่มในกลุ่มบริวารน่ะเจอพระพิมพ์ที่ผมบอกแสนกว่าองค์
อืม
แสนกว่าองค์นี่สองร้อยรูปแบบนะครับ
อืม
แล้วไปเจอพระสำริดอีกหกร้อยกว่าองค์นั่นแหละจุดนั้นแหละที่ว่าได้พระมาแสนองค์ก็เลยตกลงกันว่าต้องเอาพระ ให้คนบูชาแล้วเอาเงินมา บูรณะแล้วก็มาสร้างที่อาคารพิพิธภัณฑ์
แล้วเหลือมั้งวะ
เหลือครับ เหลือหลายหมื่นองค์ตอนเนี้ย แต่ไม่บอกว่าอยู่ที่ไหนว่าเจ้าที่แรง
อื
ยังอยู่ในเนี้ยนะ
ตอนนี้เก็บเป็น
ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ในพิพิธภัณฑ์ป่ะครับ
ขึ้นทะเบียน ครับ อยู่ห้องคลังเก็บอย่างดีขึ้นทะเบียนเป็นโบราณวัตถุหมดแล้วครับ
เราก็ไม่ได้ดู
ข้างบนก็มีให้ดูไงครับ ตามระเบียงข้างบน มีให้ดูอยู่
ไม่ไม่ดูอะเดินมอเตอร์เซนสไลด์เซนอยู่นั่นนะแกเนี่ย
มีให้ดู อ่าองค์ละยี่สิบ
มัวแตลาย